โอ้วางเลยแปลก
นี่ไงมันอะไร ตา <laughs> ตีตีบางอยู่นี่ไงตายไปซะเฮ้ยร่างนี้เหมือนมันพิ้วกว่าร่าง Dimension Breaker ก็สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับวันนี้นะฮะก็มาเล่นนาคอสไต่
ๆเป็นงั้นแหละ
rank ซึ่งกว่าจะเล่นนาคอสทีก็นานมากๆเลยนะครับผมส่วนท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์มี ไอ ดี RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพเติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพเท่านั้นหลังจากที่ดูโฆษณาไปแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับก็เกมนี้ผมก็มากดกับเพื่อนนะครับก็ไปชมกันได้เลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เกินไปหรือเปล่า นี่มันน้ำป่วนว่ะ เอาไงวะ
เธอเล่นไปไล่ฆ่าเขาแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ว่ะเอามันเอาป่ามัน
กดมีคนจับคนจับ
เอาปุ่มป่าดีนัก ตายซะป่วนป่าดีนัก <laughs> ระวัง
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ฆ่ามัน
เฮ้ยมัน flicker เอื้อ
เธอก่อหัวเขาทำไม
ป่าต่อเอาเล่นได้เนี่ย
เธอก่อหัว
เฮ้ย flicker โอ้โห อีกแล้วมันยังไม่สี่สปีดอะ ไปแล้ว
ถอยมาถอยมา
flicker เยอะเหลือเกิน
พอละ เล่นเยอะไปละเล่นเยอะไปละเดี๋ยวตาย
flicker เป็นตับตับ flicker กันรัวๆเลยนะ
<laughs> รักแหละรักแหละเป็นห่วงแหละไอ้เหี้ยมาก่อหัวกูเนี่ย เฮ้ยข้างหลังอะไรอ่ะ สี่ยังไง
อึ๊บเอา อึ๊บหลบไอ้จ้า
โลหรือยัง
ยังยังไม่เดินหรอก
<laughs>
<laughs> มันดักแต่ว่าไม่เดินเว้ย
ตามมันเอาปะวะเบก
ฮึบไม่ เซฟีไม่ค่อยได้ฟาร์มอะ
จริง
อะไรลิเลียน่ามึงจะเอาอีกแล้วเหรอ มันอะไรนักหนาฮะเอาแม่ง เอามันดิ
ไอ้สุไอ้สุไอ้สุ
โอ้ยหนีกันจังเลย
ผมลงข้างล่างเลยเนี่ย
โอ้โหยิงแต่นาคอสอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณเป็นอะไรกับผม
เขารู้จักไหมเบคเกมเมอร์
เสียไปเหยียบไปแล้วเหยียบไม่โดนเหยียบลมงัดไปดิ โอ้ย นี่ไงตายไปหนึ่งเอื้อตาย
เออ รอดว่ะ เฮ้ย โอเด้
หืม
ตับบน
เป็นม่วง ไม่ฟ้าเคคีป
อะไรเป็นโมงเป็นฟ้าปะ
<laughs> ทอน
พอไม่ได้อยู่แบบนี้
ตีตีฟ้าไปตีตี ตี ตีตีโอ้ย มันยังไงได้ได้เลยวะได้เลยวะ
ฝากหน่อยที่เหลือ เออเดี๋ยวปอมเลย เดี๋ยวเรารอมันกลับมากัน
อ้าว นี่ไง
โอ้วางมันกลับมากัน
นี่ไงมันอะไรแต่ยังป้อมเฮ้ยยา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 ให้มันฆ่าเฮ้ย
ฆ่ากูแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเองเดี๋ยวเองเองกลับไปกลับไป นี่ไงเอ้ยโอ้โหมันอมตะเฉย
วัตตา
เฮ้ยมีคีบมาอีกเอา
เขาเรียกว่าการจุก <laughs> การจุก
หมดแล้วสกินนี้มันพิ้วขึ้นนะท่านผู้ชม ไปแล้ว
อาไนยูเขาเอาผม อุ้ย
ฟ้าไปปั๊บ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 ภาพ
ไม่ควรไปฝากหน่อย
เอมิลี่นี่ดันสูงจริง ไปแล้วเดี๋ยวดันเลงกลางต่อชุบพื้น เฮ้ยเอมิลี่อะไรเอาปะล่ะ หยอกเฮ้ยมันเปิดติชึบ เฮ้ยมันอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเวลายิงปังเฮ้ยไม่ตาย เรื่องนี้หน่อย เฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยสตันอะไรเยอะแยะเนี่ย ตีตี ฟันฟันฟัน มา โอเค นี่เอามันเอ้ยมันแข็งอะไรเนี่ย ตูมเอ้ยฟิกเกอร์ มึงไม่รอดหรอก เอ้ย โอ้ผักโคตรไกล ไปชึบ <laughs> ก็เลยว่าโดดหลบแบบเท่หล่อมาดิมาว่ากัน
รอด กูรอดด้วยมาดิ
ตีตีโอ้โหไม่ก็
อ่านเต็มขวานอะไรแล้วแต่มันเถอะ
เฮ้ย
รอเถอะรอก่อนรอก่อน
เมื่อกี้บอกกูตายรวยๆนะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปล้วงแบบ โอ้โหแรงมาก ฆ่ามันนี่แหละสวยนั่นแหละมันต้องอย่างนั้น ปาด เออยูดับเบิลคิว
เฮ้ยเอมิลี่กินเลย ว่าแต่ฟ้าเอมิลี่ อันติแล้วนะพี่เอมิลี่อ่ะ เอาได้ปะ
มันแรงอยู่ดิ
โอ้แรงแรง
ไม่ชุบเฮ้ยมันยกอะไรเยอะแยะเนี่ยเบอร์ เฮ้ยเยอะถอยเอา หืม มันร้อนไง
ไม่ได้เตะโคตรแรงไอ้
อ้าวลิเลียจุ๊บปุ๊บ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอมิลี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหอะไรไม่รู้เนี่ยโผล่มาจากป่าเยอะแยะเต็มหมดเลย มันโผล่มาจากป่าเยอะจัง ไม่เอามัน
ไม่ได้ดิยากโอ้ไม่ได้แล้วรอดแล้วไม่รอดด้วยไอ้เหี้ย
โอ้มันโผล่มาจากป่าเต็มเลยอะไรไม่รู้อ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดเยอะแยะมาก
โอ้โหอันตีหมดพอดีเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยนาคอสทำไมตายเยอะจังวะมันโฟกัสจังอะ โฟกัสเก่งโฟกัสเก่ง โอ้เอมิลี่สาย damage ด้วย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมันตายอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตายอีกแล้วอ่ะอิกกี้ ตาย
เอ้า
<laughs>
ไปเจอเฉย
มาดักมาดัก
วิลลี่โคตรแรงเลยนี่
ว่าฟ้ายังเหลืออยู่ให้ไหมไม่เหลือไม่เป็นไร เฮ้ยมันมีแถบอีกโอ้ยเบื่อเบื่อจะสุดจริงๆเบื่อตัวเปิดแบบดักไม่ได้ที
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ไปแล้ว
อืม สุพิษ เฮ้ยพี่ตอดได้นะ
ได้ถ้ามันมาตัวเดียวไม่เท่าไหร่มาสองตัวเฮ้ยหักอะไรไกลยังไง เฮ้ยมันกด flicker เอมารี่ ตีตีบางอยู่นี่ไงตายไปซะ
เอลสีนี่เหรอ
ขอฟ้าหน่อยครับ เย่ ไปแล้วชุบชุบ
เนี่ยเรียอยู่เนี่ย
ฟันฟัน นี่ flicker ฆ่าแม่งนี่ไง
โอ้ไปกลางดิรอเฮียอะไรอ่ะ
<laughs> ราช็อตอะ นี่ไง ulti ยัดหน้าเข้าไป แต่ฟิสเสียเข้ามา ulti เนี่ยโยกหลบด้วย อย่าดิมับ
ตอนตีนี้
ตีตีไอชุบปุ๊บหลบมันหน้า แห่งนี้ late game late late game อะไรวะ late game เฮ้ยแท็บเอสุอีกแล้วว่า
เหยียบแบบ
เก็บไปเก็บไป
ก่อนได้มา
เอามาเอามังกรกัน
เอ้ยแอบ
โอเค เฮ้ยอสูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสู้ ได้พี่เวกได้ได้
ล้วงลึก โดน อัดกับเพวัตเทอร์นี่งัดตีตีเข้าไปในบ้านไม่ไงไม่ล่ะเอาหยอก ทำไมได้คิวอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ย แค่สองเฉย
เกาะไฟเอาเอมมารี่ยังไง เข้ามาดิเข้ามาเฮ้ยพลังนาคอนโหนจริง เอ้ยจบพอดีสุดท้ายเย้คะแนนอันดับหนึ่งมาแล้วมาแล้ว
เอาว่าเอาว่าเอาว่า เอาว่าเอาว่า
มาแล้วนาคอสต่อไป ก็นาโอ้โหแล้ว damage เยอะสุด